ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นโทสผ้านะคะ ตัวนี้จะเป็นผ้าลายซีสีดำนะคะ แล้วก็มีขอบตรงนี้นะคะ เป็นหนัง สองด้านนะคะ แล้วก็หูก็จะเป็นหนังสีดำนะคะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ ด้านในก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้นะคะหนึ่งช่องนะ แล้วก็ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นช่องแบ่ง เป็นช่องแบ่งแบบนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นช่องเล็กๆนะคะ แบบนี้แค่นั้นนะคะ ใบนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยววัดขนาดให้นะคะ ขนาดนุ่นวัดจากปากกระเป๋านะคะ จากฝั่งนี้ถึงฝั่งนี้นะคะ ปากกระเป๋ารุ่นนี้ประมาณ 15 นิ้วนะ แล้วก็ ความสูงของเขา ประมาณ 9 นิ้วครึ่งนะคะ ตัวฐานกระเป๋าตรงนี้ประมาณ 4 นิ้วนะคะ เวลาสะพายเดี๋ยวนุ่นสะพายให้ดู สะพายก็แบบนี้นะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะคะ ขนาดกลางๆนะ จุของได้นะคะ ก็ใครสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ